กริ่งเสียงกริ่งนี่คือเสียงของสว่างศึกษาเดิม
เปิดตำนานโรงเรียนสว่าง ศึกษา ห่วงเลยมา เป็นเตรียมภาค อีสาน
แล้วมันจะถึงโรงเรียนไหมลูก
หม่อมหลวงปิ่น มาลากุล ผู้เชี่ยวชาญ
แยกสว่างศึกษาออกเป็นสองฝ่าย
เป็นชำนาญให้เด็กเตรียมภาคภูมิ ใจ สัญลักษณ์ คือพระเกียว อันศักดิ์สิทธิ์ ล้อมรวมจิต ลูกชมพู สว่าง สวาย มีพระเกียวปักอก ในดวงใจ นั้นขอ ให้ พระเกียวอยู่ ตลอด กาล
เอาอีหยังเนาะบ่รู้
งานนี้ท่านผู้ในการได้ร่วมแสดงด้วยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8
ต่อไปให้ทุกคณะสีสวัสดีคุณครูแบบนี้นะครับความจำ คนที่เป็นครูชื่อเปิ้ลนะครับ ยังค้างเหียดครูพิญโยอยู่300 บาทครับ โอ้โรงเรียนสตรีล้วนนะครับเนี่ย
ใช่นะ
แบบนี้ต้องนับตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการลงมาเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ได้ดีแค่ที่นี่ส่วนเอแปลที่อื่นนะฮะ
โต๊ะปกติ
ส่วนอีเบลที่อื่น
ขยะก็ให้สีส้มเก็บนะครับมันกำลังปลิวไป หรืออาจจะเป็นสีเขียวเก็บก็ได้ครับ
โอ้ยใส่เต็มไปทั่วท่านคุณ หมดเวลา ยังไม่เรียนเลยพอละ
ครับต่อไป
นะ
1 2 3 4วิชาแรกวิชาภาษาอังกฤษ5 6 7 8 R A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z O R O R O R V K R V R V R O R O R V O R V O R P R O R O R V K R V R V R P R
โอ้โห แต่ให้ดูการเต้นของสตาฟด้วยนะครับ ให้สนใจสตาฟด้วยนะครับ เขาก็ทำไปอย่างนั้นแหละครับ เปลี่ยนวิชาครับเปลี่ยนวิชา นั่งดีขนาดนี้น่าจะเป็นภาษาไทย เดี๋ยวเจ้าเพื่อนนี่ก็จะกลับมาเป็นครูโรงเรียนเราอีกนะฮะ ครับ ขอชื่อเพื่อนครับขอชื่อเพื่อนยังค้างค่าเห็ดอยู่ครับ
ปานดาราน่ารัก น่ารักปานดารา
ทั้งหมดนั้นคือครูเตรียมอุดมนะครับ วิชาต่อไปหรือเลิกกันแน่ครับเนี่ย ไม่มี หรือคุณครูนิ่มนวล
วิชาดนตรี
โอ้ถ้าดนตรีก็ครูสุรินทร์น่าจะรวยแหละครับ โอ้ยเนาะ มาแล้วครับเพลงบังคับครับ สุดยอด
ยอดเลย คิดดีมาก
พ่อนักแสดงบทเพลงพิเศษ เลิกมวย5 6 7 8
เราอย่าลืมนะครับว่าเรามีสตาฟนะครับ ให้จับดูสตาฟด้วยนะครับจับตาดูด้วยเขาทำถูกไหม จับมาจากอาคารพิเศษครับ
นกจริงนกปลอมอะ
นกสิบุบินมุดดินนี้
นกจริงนกปลอม โอ้ยน่าสงสารมัน เดี๋ยวมันจะโดนตัดคะแนนเวลาเกิน อันอื่นมันก็จะได้แต่คะแนนตรงนั้นจะเกิน